สวัสดีครับ ก็พบกันสองทุ่มเกือบสามทุ่มนะ อีกยี่สิบนาที เอ่อ มีคำถามจากสมาชิกนะ ถามถามว่า ในกรณีที่เราตัดรูปตัดเนี่ย ถ้าโมเดลเราเนี่ย เดี๋ยวให้ดูโมเดลก่อนแล้วกันนะครับ อ่านี่คือโมเดลตัว สาม ดี นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านี่เสาแค่ใส่ไว้ให้ดูว่าถ้าเราจะใส่พวกพวก อ่า S beam ต่างๆเนี่ยมันจะใส่ยังไง ทีนี้มีคำถามว่าแล้วรูปตัดที่เราจะตัดเนี่ยตัดในกรณีที่เป็นตัดเป็นซิกแซกนะก็คือไม่ได้แนวตรง อ่าเดี๋ยวดูส่วนของแปลนที่หนึ่ง เห็นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือเส้นที่เราตัดแบบไม่ใช่แนวตัดที่เป็นแนวตัดปกติ จริงๆแล้วแนวตัดเนี่ยรูปตัดเนี่ยเราจะตัดแนวไหนก็ได้นะ ตัดเอียงก็ยังได้นะครับ ตัดแบบนี้ก็ได้อ่าลองตัดให้ดูครับ ว่าถ้าเอียงมันจะเกิดรูปแบบไหนนะครับเนี่ยถ้าถามว่าเราจินตนาการออกไหมถ้าเขียนด้วย ทู ดี เนี่ยก็ต้องบอกว่านึกไม่ออกมันจะเกิดรูปหน้าตาแบบไหน แต่ว่าพอเป็นในส่วนของ Rivit เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ได้เราง่ายนะเนี่ยครับถามว่าเราจะตัดรูปตัดแบบอย่างเงี้ยตัดยังไงอ่าไหมครับ ผมตัดอย่างนี้ครับ ผมหมุนอีกหน่อยก็ได้นะ ก็คือจับหมุนไปอีกนะ ก็คือเดี๋ยวเขียนแนวใหม่นะครับนี่ลบไป แล้วก็เดี๋ยวลองเขียนแนวใหม่ให้ดูอีกทีนึงแต่อันนี้ไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่จะมาเล่าวันนี้เนาะอ่าเดี๋ยวตัดผ่านห้องน้ำหน่อยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าถามว่าถ้าเราเขียนในใน ทู ดี หรือเขียนใน แคด เนี่ยมันจะเขียนยังไงได้นะครับ อย่างนี้นะครับคราวนี้เป็นทิศทางการมองเอามองแค่นี้พออ่าเดี๋ยวมันคลิกไปดูครับว่ารูปตัดที่เกิดเกิดหน้าตาแบบไหนอ่าเดี๋ยวขอปรับเป็น template ที่เซตไว้แล้วกัน โอเคนะครับ นี่คือรูปตัดที่เราได้นะครับนี่ครับ เขียนบันไดเบี้ยวอย่างเงี้ยครับ ถามว่าเราจะเขียนจริง ๆ เราจะเขียนยังไงเราก็เขียนไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้รูปตัดเนี่ยเดี๋ยวผมขอปิดวิวอื่นไปดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูสองจอเต็มว่าเวลาเราเห็นเป็นแบบถ้าเราขยับรูปตัดเป็นเรียลไทม์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขยับรูปตัดนะแล้วก็ดูรูปนี้ประกอบนะครับนะครับโอเคเห็นไหมรูปตัดมันจะเปลี่ยนให้เราทันทีขยับเมาส์ทีละนิดนะครับเห็นไหมอ่ารูปตัดมันจะเปลี่ยนแนวตามที่แนวตัดตัดผ่านไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ เพราะงั้นก็เลยบอกว่าการตัดรูปตัดใน Revit เนี่ยเอามีดมาหั่นผักยากยากกว่าอีกเนาะเพราะนี่ถ้าเกิดเราปั้นโมเดลดีเนี่ยเห็นไหมเราแค่ขยับแนวตัดมันก็จะเปลี่ยนแนวตัดให้เราตลอดนะครับแบบนี้อ่านะครับรูปนี้ลองดูรูปนี้ประกอบนะนี่ผมขยับแนวตัดในส่วนของ floor plan นะครับอ่าถ้าเกิดผมขยับมาสุดมันก็เหมือนดูรูปด้านถูกไหมแต่ว่ารูปด้านมันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งอ่ามุมมองแบบนี้นะเห็นไหมโดยปกติเรามองแต่รูปด้านใช่ปะอันนี้คือรูปตัดแบบนี้ถ้าขยับเข้าไปนิดนึงก็จะตัดส่วนของโรงรถนะครับ ขยับอีกนิดนึงก็จะตัดส่วนห้องน้ำด้วยประมาณนี้นะครับ ทีนี้อันนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่จะมาตอบวันนี้ ที่คำตอบก็คือนะครับ แล้วเราจะตัดซิกแซกแบบนี้ได้หรือไม่ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวดูรูปที่จัดเรียงไว้ในส่วนของ แบบขยาย C เนาะ อ่ะก็เอารูปตัดทั้งหมดเนี่ยมาเรียงเข้าด้วยกันนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นรูปตัด B นะครับรูปตัด B ก็คือรูปตัด ตัวนี้นะครับยังไม่ได้แก้ขอแก้นิดนึง ตัวนี้น่าจะเป็นรูปตัด B นะครับ โอเครูปตัด B นะครับ อ่ะอันนี้เป็น B อันนี้เป็น A นะครับทีนี้ B B ก็คือตัวนี้นะครับมองเห็นจั่วหน้าบ้านนะครับแล้วก็ C C ก็คือเป็นรูปตัดที่เป็นแนวตัดซิกแซกแบบนี้ ที่การสร้างซิกแซกมันไม่ได้สร้างยากมากมันสร้างง่ายนิดเดียวก็เหมือนเขียนรูปตัดทั่วไปเดี๋ยวจะเรามาเขียนซิกแซกให้ดูเดี๋ยวจะลองตัด ตามแนวตัด A นะครับแต่ว่า จะให้มันวิ่งผ่านห้องนี้นะครับที่จะวิ่งหลบมาห้องน้ำแล้วก็ออกนี่เนาะ อันดับแรกก็ไม่มีอะไรก็คือเราสร้าง section ไปก่อนแล้วกันนะครับ สร้าง section ปกตินะครับเนี่ยครับนะครับเสร็จแล้วก็มันจะมีตรง Split Segment ตรงนี้อยู่นะเราเลือกมันมานะครับแล้วก็หั่นครับโอเคได้หนึ่งแนวตัดแล้วเนาะโอเคหั่นอีกทีครับ อ่าแล้วก็ขยับอ่ะตอนนี้มันก็จะซิกแซกไปสามซิกแซกเลยไหมนะครับ อ่าเรา double click ดูนะครับ double click มันดู เห็นไหมรูปตัดมันได้แล้วนะครับแต่ว่าบังเอิญเดี๋ยวขอปรับไปเป็น template ที่เซตไว้นะครับ โอเคเป็น Architect Section นะครับ ก็จะได้แนวตัดไหมแนวตัดหลังคาประมาณนี้ นะครับเห็นไหมผ่านห้องน้ำด้วยนะครับเห็นห้องน้ำด้วยแล้วก็ห้องน้ำเมื่อกี้มันตัดไม่ได้โดนเต็มเต็มห้องใช่ไหม ครับตัดแค่นี้อ่ะเดี๋ยวผมตัดมา ให้มัน อ่าโดนโดนส้วมด้วยแล้วกันแบบนี้ผ่าครึ่งส้วมเลย ลองดูครับมันจะเห็นส้วมอยู่นะครับเดี๋ยว เห็นไหมมันเห็นส้วมอยู่นะครับแบบนี้แล้วก็เห็นห้องน้ำแค่นี้แล้วเห็นส้วมอยู่เต็มใบนะครับประมาณนี้ นี่คือการตัดทีนี้อันนี้ก็ยังไม่ใช่ทีนี้ลองมาดูที่ทำไว้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมขอลบ แนวตัดที่สร้างขึ้นมาใหม่ตัวนี้นะครับลบไปก่อน โอเคก็เหลือรูปตัดแนวตัด C นะครับคือแนวตัด C ตัวนี้นะครับมาดูรูปนี้แล้วกันนะครับรูปนี้ทีนี้ อันนี้คือรูปตัด C นะครับเดี๋ยวลองขยับซูมมาเต็มๆแล้วกัน นะครับพื้นที่จอมันน้อยเดี๋ยวขอปิดเบราว์เซอร์นี้ไปก่อน โอเคนะครับ อ่ะรูปตัด C เดี๋ยวผม double click ตรง floor plan นี้แล้วกันนะแล้วให้สังเกตตัวรูปตัด C นะครับว่าผมเวลาผมขยับตัวแนวตัดมันเกิดอะไรขึ้นกับรูปตัดนี้นะครับ อ่ะขยับไปนิดนึง นะครับอ่ะเห็นไหมครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะขยับมา แบบนี้เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะตรงนี้ ขยับมานี่นะครับ ดูจุดนี้ครับจะเปิดขึ้นมันจะเห็นหน้าต่างชั้นสองเพราะว่ามันเลยแนวขอบชั้นสอง แล้วก็ขยับมาให้โดนห้องน้ำนะครับก็เห็นห้องน้ำแบบนี้นะครับเพราะงั้นเห็นไหมเราจะขยับตอนไหนรูปตัดเรามันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับแต่ว่า ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นเนี่ยก่อนจะที่ จะมาขยับแนวตัดหรือว่าก่อนจะใส่พวก เทคใส่พวก แท็กต่างๆเนาะ ในในรูปตัดเนี่ยก็ควรจะล็อก แนวตัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าจะเอาแนวไหนกันแน่นะครับ อ่าอย่างนี้ผมขยับมาดู นะประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นสมาชิกที่ถามว่า แล้วถ้าเกิดเราตัดซิกแซกมันสามารถทำได้ไหมอ่ะก็เจ็ดบันไดเห็นไหมครับตรงนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือทำได้เนาะ แต่ว่า เราก็ต้องดูครับว่าตัดซิกแซกแล้วเนี่ยแบบที่มันดูมันดูเข้าใจไหมนะครับโอเคเห็นไหม เราก็เห็นตรงนี้นะครับ แนวตัดนี้ก็จะโดนจั่วหลังคาตรงนี้นะครับ แล้วก็เว้าเข้ามาเห็นห้องน้ำอีกนิดนึงแล้วก็เว้ามาฝั่งนี้แล้วก็เว้ามานี่เว้ามานี่แล้วเว้ามานี่เห็นไหม เพราะงั้น ข้อดีของ Revit ก็คือการใช้ลูกตัดมันตัดง่าย ตัดตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็โมเดลเนี่ย เเวลาเรียนใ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 นคลาสจะสอนเสมอว่าแนะนำนะครับจะบอกว่าสอนแนะนำเสมอว่าหนึ่ง ถ้าเราอยากได้แบบดีนะครับ แบบที่ดีเนี่ยโมเดลต้องดีก่อน เพราะงั้น ถ้าเรียนในคอร์สคลาสของ Revit for Construction เนี่ยของ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ อันดับแรกเลยจะเน้นเนี่ยก็คือจะเรียนอยู่ สี่ วันนะครับ เรียน สี่ วันก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าบางคอร์สก็ทะลุไป สามสิบ ชั่วโมงก็มี นะครับ เกือบ สี่สิบ ชั่วโมงก็สอนมาแล้วนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีคนถามคนถามก็ต้องตอบนะครับ ถามเสร็จก็ต้องหาคำตอบมาให้เขานะว่าอะไรมันคืออะไร ทีนี้ ถ้าเราอยากได้แบบดีนะครับ ก็คือถ้าโมเดลเราดี ถ้าโมเดลเราดีเนี่ยเราจะเอามาทำอะไรก็ได้นะครับ เราจะมาตัดรูปตัด ตัดสักร้อยตัดพันตัดก็ตัดไปเลยนะครับ เอามาทำรูปด้าน ก็ทำได้ง่ายนะครับ เพราะรูปด้านเนี่ยจริงๆเนี่ยรูปด้านหรือรูปตัดเนี่ยเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะอย่างอย่างแปลนชั้นนี้นะครับ ผมจะตัดรูปตัดเพิ่มอีกสักรูปตัดหนึ่ง ก็ ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรก็ตัดมันลงไปแค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วแค่ double click มันนะครับ อย่างนี้ ที่อย่างเงี้ยบางทีเวลาเรา double click มาเนี่ยตัว รูปแบบเนี่ยมันก็ยังเห็นเหล็กทรงเหล็กเสริมในเต็มไปหมดใช่ไหมแต่เราต้องการรูปตัดแล้วก็มี template แล้วก็เลือก template ที่เราเซตไว้นะครับ ตรงนี้กดโอเคนะครับ ทุกอย่างก็กลับมา ในสภาพที่เราต้องการนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราบอกว่าอ่ะไม่เอาอยากจะได้แบบอย่างอื่นแล้วก็แค่ล็อก template คลายล็อกมันไปแค่นี้เอง แล้วก็ปรับ field อื่นที่เราต้องการ นะครับอ่ะแค่นี้เราก็ได้แล้ว นะครับ เสร็จเรียบร้อยรูปตัดที่เหลือเราก็ใส่รายละเอียดนะครับ ก็ใส่ room ใส่อะไรพวกนี้ก็ใส่มา annotate กด room นะครับ ใส่ room นะครับอ่ะ อ่าตรงนี้ อ่ะอย่างนี้ครับห้องแต่งตัวเห็นไหม อ่าห้องนอนห้องน้ำเห็นไหมแต่จะไม่ต้องทำอะไรนะแค่ขยับไปเพราะว่าพวก tag พวกนี้ tag room พวกนี้มันโดน มันโดนสร้างไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหม เราไม่มีทางที่จะ โกหกมันได้นะว่ามันอยู่ตรงไหนเป็นห้องอะไรอ่ะอย่างนี้ก็ใส่ได้นะกันศาสตร์หนึ่งนะครับเห็นไหม กันศาสตร์สี่แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วรูปตัดที่เหลือก็ใส่อะไรครับ annotate ใส่ tag พวกเบอร์ผนังประตูหน้าต่างอ่ะใส่ อันนี้ขอเอา leader ออกครับใส่หน้าต่างเห็นไหม ดับเบิลยู สี่ ใส่หน้าต่าง ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู หก ดับเบิลยู หนึ่ง อ่ะขอปรับเป็นเฉดแล้วกันให้ hidden นะครับ จะดูชัดๆหน่อยประมาณนี้ เห็นไหมอ่ะใส่ผนังนะครับ annotate material อ่ะใส่แล้วครับตึ้ง อ่ะเห็นไหม แค่นี้เองอ่ะ อันนี้เป็นคานอันนี้ ก็ใส่ไปนะครับแบบนี้ อ่านี่ก็เป็นคานก็จะสิบห้าเป็นคอสลอเนาะมันก็เลยเป็นสิบห้า หนึ่ง เงี้ยครับใส่ไปเลยก็ได้ตรงนี้อ่ะสิบสอง นะครับแล้วแต่เราอยากใส่อันนี้ไม่มี material ไม่ได้เซตไว้ นะครับเห็นไหมเสร็จแล้วนะครับเอาอะไรอีกกับมันนะครับ ก็ใส่ dimension ใส่รายละเอียดต่างๆก็จบใส่คอองคอเอาอะไรก็ใส่ไปนะครับแค่นี้เอง ใส่รูปตัดแบบขยายอย่างเงี้ย หนึ่งขยาย นะครับใส่อีกก็ได้ครับอ่าสองขยาย นะครับอ่าจับหมุนแค่นี้เองนะครับก็เลย บอกว่าความสำคัญของการใช้งาน Rivit เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ การจัดหน้ากระดาษ การ ทำปริมาณเนี่ยโอเคนี่คือเป้าหมายที่เราต้องการแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนจะมาถึงการจัดหน้ากระดาษหรือ ถอดปริมาณเนี่ยโมเดลต้องดีก่อนนะครับเพราะงั้นจะเน้นย้ำเลยว่าโมเดลเนี่ย สร้างยังไงเขียนอย่างนั้นเขียนตามที่สร้างจริงนะครับ เราจะสร้างยังไงแล้วก็เขียนอย่างนั้นเพราะงั้นเวลาเราเขียนโมเดลถูกต้องเนี่ยนะครับเราก็จะได้ปริมาณแล้วก็แบบที่ถูกต้องนะครับ โอเค Project Browser อ่ะเดี๋ยวให้ดูงานโครงสร้างนะครับ อันนี้เป็น เป็นงานที่ใช้สอนในในคอร์สนะครับเพราะว่าการเขียนหลังคาปั้นหยาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ คิดว่าถ้าเขียนหลังคาปั้นหยาได้เนี่ยหลังคาอื่นก็น่าจะเขียนได้นะครับเพราะว่าหลังคาพวกเพิงมาเหงียนหรือไอ หลังคาหน้าจั่วเนี่ยมันก็คงไม่ยากกว่า หลังคาปั้นหยานะครับเดี๋ยวจะหาในส่วนของ สาม ดี View ที่เป็น เอ่อ structure นะครับ อันนี้ก็คืองานโครงสร้างเนาะ อืม Component Generic โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้ งานโครงสร้างก็จะมาสอนเรื่องของการต่อ เหล็กต่ออะไรพวกนี้นะครับซึ่ง มันก็ไม่ได้ยากมากทั้งหมดนี้เป็นโมเดลเดียวกันนะครับแต่ว่าเราสามารถ แยกวิวออกจากกันได้แต่ว่าวันนี้ก็จะมาแนะนำว่าสำหรับคนที่ถามเข้ามานะว่า มันสามารถตัดซิกแซกได้ไหมก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยว ลอง ลอง export มาดูเนาะ อ่ะลองลอง export มาดูหน่อย ว่าเวลาเป็นอยู่ในหน้ากระดาษมันจะเป็นแบบไหนเนาะเป็น image แล้วกัน image ลองดูว่าถ้าเกิด export เป็น image มามันจะได้ภาพแบบไหน โอเคนะครับ มาดูซิเอ่ย ก็วันนี้ก็คงมาไลฟ์ไม่นานเนาะ นะครับ ก็ อ่ะอยู่ได้ดี ครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็ โอเค อยู่นี่ครับ อ่ะ นี่คืองานที่เราได้เนาะ เห็นไหม export แป๊บเดียวนะครับ อ่ะ นี่คือคือรูปตัด เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ปรับน้ำหนักเส้นให้มันดูนะ ประมาณนี้ เห็นไหม นี่คือ แบบที่ export จาก Rivit นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ปรับเป็นขาวดำ แต่ก็จะให้ดูว่านะครับ รูปตัดนะความละเอียดของรูปตัด ซึ่งมันก็เกิดจากโมเดลนะนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ เห็นเป็นเหล็กแปรเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย นะครับ นี่ความละเอียดครับแผ่นพื้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมองเห็นละเอียดนิดครับว่าเป็นแผ่นพื้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะแยกนะครับ ถ้าเราทำโมเดลดีนะครับแบบที่เราได้มันก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ อย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ก็ มามาไลฟ์ไม่นานนะสิบสี่สิบห้านาที แต่ว่า อยากให้รู้ว่าวิธีการใช้ตัว รูปตัดนะครับ รูปตัดแบบ split ตรงนี้นะครับ split ออกมาเป็นหลายเส้นอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำได้อ่ะตัวนี้มันเกินขึ้นมาเมื่อกี้สร้างมันขึ้นมา ก็ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆแล้วจะได้หายข้องใจนะครับว่า เวลาเราทำ รูปตัดอื่นๆนะครับ ในตัวนี้มันสามารถทำได้จริงไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอลบรูปตัดไปนะครับอ่ะ เพราะงั้น ความสำคัญของ Rivit คือตัวโมเดลนะครับ แต่ว่าถ้าโมเดลเราดีนะครับ เป้าหมายในการทำ shop เราก็จะเร็ว จริงๆเร็วมากๆนะทำ shop เนี่ย เราใช้เวลาปั้นโมเดลเนี่ยอาจจะเป็นโครงสร้างสัก วันหนึ่ง architect สักวันหนึ่ง แต่การทำแบบจริงๆเนี่ยมันจะยากที่สุดก็คือการทำแบบขยาย เพราะว่าเราจะเราจะต้องมา detail เพิ่มเติมในแบบขยายค่อนข้างจะเยอะ ตรงนั้นอาจจะเสียเวลาอีกสักหน่อยนึง แต่ว่าเรื่องปริมาณเนี่ย ถ้าใครกังวลเรื่องปริมาณเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะว่า ในส่วนของ template เองเนี่ย 3117 เนี่ย เราทำ template ทั้งหมดเนี่ยไว้เป็น ค่อนข้างจะ ถอดปริมาณได้ทุกชิ้น ต้องบอกว่าถ้าเราเอาอะไรใส่ไว้ในโมเดล ปริมาณมันสามารถถอดได้ทุกเรื่องนะครับ ไม่ตกด้วยนะครับ ยกเว้นเราเองไม่ไปเอามันมาคิดนะครับ ถึงจะตก นะครับ ประมาณนี้ก็วันนี้ครับก็ข้องใจนะครับหายข้องใจว่า เราจะ เราจะใส่ตัว ไอเส้นของตัวนี้เข้าไปได้ไงนะครับ เส้นของ dimension ไอตัว section นะครับที่เป็นนอกจากเส้นตรงแล้วเนี่ย มันก็สามารถปรับเป็นเส้นเอียงได้ด้วยนะครับ อยู่คำสั่งนี้ Split Segment นะครับ ตรงนี้ครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ มีคนติดตามตั้ง สิบเอ็ด คนนะครับ ก็ <laughs> ขอบคุณมาก คนเดียวก็ถือว่า อันนี้ไม่ได้แจ้งนะ ไม่ได้แจ้งว่าจะมาไลฟ์ จริงๆก็ ใครถามมาก็จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็นึกไม่ออกว่าจะทำคลิปทำไลฟ์อะไรดีนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ ท่านที่ถามมา พอถามมาก็นึกออกว่าเออเดี๋ยวจะมานั่ง เล่าให้ฟังดีกว่า การนั่งเล่าให้ฟังเราก็จะได้ แบ่งปันความรู้ให้คนอื่น ส่วนคนที่รู้แล้วก็ ก็ไม่เป็นไร ส่วนคนที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้เพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นการ สร้างนะครับสร้าง สร้างแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังคิดว่า Revit ทำไมมันยากจังเลย Revit ทำไมมันวุ่นวายจังเลย ผมก็บอกว่า ลองครับลองลองลอง ลองมามาสัมผัสดูนะครับ เริ่มต้นจากที่ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ได้ แล้วผมจะทำให้ดูว่าจริงๆแล้ว Revit เนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ แค่เราเข้าใจมันเข้าใจมันไม่ยากนะ เรียนแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝึกฝนอีกนิดหน่อยนึงคอร์ส สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยสำหรับ ตัว Revit for Construction เนี่ย เราเปิดแค่เดือนละครั้งนะ ผมสอนเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ อยากให้มีเวลาทิ้งช่วงจากวันอาทิตย์ไปถึงอีกวันอาทิตย์เนี่ยเจ็ดวัน เพื่อเอาไอ้สิ่งที่เราเรียนแค่หกชั่วโมงเนี่ยไปฝึกฝนอีกเจ็ดวัน ฝึกซ้ำๆนะ ฝึกซ้ำๆ ฝึกจน จนสมองหรือนิ้วเนี่ยมันสามารถคิดจินตนาการได้เองว่า ถ้าเราจะทำอันนี้เราต้องทำอะไร ถ้าเกิดใครเห็นเวลา draft เขียน แคด นะทำไมเขาถึงหลับตาเคาะคีย์บอร์ดติ๊ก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 ได้สบายเลยนะครับ เพราะงั้น อันนั้นต้องใช้ skill ใช้เวลาในการฝึกฝนก็หลายปีเนาะ แต่ว่าพอเราเป็น Revit ปั๊บเนี่ย เราจะทำยังไงถึงให้ skill เรามันได้ขนาดคนที่เขียน แคด แบบ หลับตาจิ้มคีย์บอร์ดได้ว่าตรงนี้ต้องพิมพ์ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้โดยที่ไม่ต้องใช้คำสั่งจิ้มตรง ribbon เนาะ เพราะงั้น ต้องฝึกครับต้องฝึกต้องฝึก แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็เออได้แรงบันดาลใจนะว่า อันนี้ผมตั้งใจจัดมาให้ดูว่า ถ้าเราขยับรูปตัดอันนี้รูปตัด B นะเดี๋ยวขยับให้อีกทีนึง ถ้าผมขยับรูปตัด B นะเป็นคลิกนี้ไปดูรูปตัด B นี้นะครับ แล้วก็ลองขยับมันดู อ่าขยับมันมาเรื่อยๆนะครับ อ่าเห็นไหม มันโดนบันไดเห็นไหมรูปตัดมันก็เปลี่ยนนะครับขยับนิดนึง อ่าขยับไหมฮะ ลองดูนี้ครับนะมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เห็นไหมครับ อ่านะครับ นะครับประมาณนี้อ่า โอเค ขอ cancel ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมฮะ เราก็ขยับแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ย รูปตัดก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะงั้น มันก็เลย ง่ายนะครับ การเขียนรูปตัดรูปด้านใน Revit เนี่ยเป็นอะไรที่ง่าย แม้แต่การเขียนแบบขยายประตูหน้าต่างก็ง่ายนะครับ วันนี้ก็ได้แวบมาสอน การเขียนแบบประตูหน้าต่างนิดนึง อ่าอันนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ส่วน นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งมันมันมันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็เลย จะแนะนำว่าการเขียนแบบขยายบางที มันเหมือนมองว่ายากแต่จริงๆแล้วมันมันไม่ได้ยากมากนะครับ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สิบนาทีนะครับ แบบขยายพวกนี้เพราะว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้เราไม่ได้สร้างตัวประตูหน้าต่างเพิ่มนะครับ เราแค่ดึง Family ที่เรามีอยู่แล้วในโมเดลเนี่ยมาวาง จัดวางให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เขียนเพิ่มอะไรเลยนะครับ ถ้ามันมี Family เป็นประตูหน้าต่างอยู่แล้วเนี่ย เราก็แค่ไปดึง Legend มันออกมาแล้วมาใช้งานนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะมีใครอยากจะคุยอะไรไหมจริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครคุยเท่าไหร่ มีแต่คนฟังนะครับ แอบแอบฟัง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวใครติดปัญหาอะไรก็อยากจะถามหรืออยากให้มา รีวิวให้ดูก็พิมพ์พิมพ์ทิ้งไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมนึกออก แล้วก็ว่างๆก็จะมานั่งรีวิวให้ดู ว่าอยากดูอะไรนะครับ จริงๆแบบแล้วก็ คือความจำเป็นของแบบบางทีเราก็ คือเดี๋ยวนี้พอเครื่องมือ tool มันดีเนาะโปรแกรมมันดีเราก็ ใส่มันได้เต็มที่เลยบางที แบบแบบก็ต้องคือแบบนะเอาให้มันแบบสื่อสารทำงานได้ถ้าใส่เยอะ เยอะแล้วสวยก็ดี แต่ถ้าเยอะแล้วมันเกินความจำเป็น ก็เอาแค่เหลือความจำเป็นก็พอนะ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง